นั้นไม่ใช่หูมัน
เออ นี่ สิชกยาวขนาดรถ
เลยจะขี้ชกยาวกูเนาะ โธ่
เป็นกระโตกหนึง ชิ้นสันมาแล้วนะ หลายเติบ
เครื่องท้องบ่มีเนาะ
จุบเข้าเดี๋ยวท้องมัน ต้มสุกละ
อืม อันนี้ที่
อืม
ถือมาเลย
ไอ้คือหมูชิ้นน้อยนะเบิ่ง
อืม จนคดเนาะ จนคดน้อยเนาะ คนนี้แต่เก้าสิ
อันนั้นแหละจี้แล้วก็หามเนี่ยชาถือตัวนี้กูเตะกันดีไปอีกสองชะมือนะคาดได้แข็งมานี่นะ ชี้เฉยยังงามอยู่นี่นะ มันไปล้าง ล้างอยู่ ถือน้ำขี้ตมมานำทาง ชิ้นงามอยู่ทุกคนเลยเด็กแป๊บเลย โหนี่ก็ชิ้นไม่ได้ลายด้วยนี่เดี๋ยวมั่งโหนี่เลยค่อยก็ได้ มั่งโหอยู่นี่เลย เพราะว่าประมาณอยู่ สองสามโมงเลยยังในมือ ไม่เคยมาเลยเคยสาม
เจอไม่มีเลย
ปิ้งกินมั้ยล่ะคืนนี้ สุกกินเช้าเลย อยู่เกือบได้สามตัวงูนะ กินมันกระบอกไม่มีกระตัวมันเต็มมือมันเต็มตีน้อยมียิ่งจริง มีกระตัวเยอะ อะไรมี
อืม
นี่เลยลูกบ่น้ำตาย้อยล่ะ มอง น้ำตาชื่อโมผู้เดียวแล้วเป็นเพิ่ ฮะ
เป็นมันเนาะอืม เป็นไป
อืมงอดงอดอืมอืม
จะพาดงนั้นเข้าไปแหละม้าเนี่ยเลย พาขี้เมงก้อยนะ
โยหมูดึงเฮหมูผู้เวลาไปเชื่อวิได้งาน สัมพันธ์อยู่คือไปพันแต่พื้นอิฐผู้ หมูดึงเฮแล้วอ่ะพันถึงหมูละ เครื่องห่อแล้วไม่ถามครับ
มันไม่เชื่อเม็ดละ เหี่ยว
ไม่เชื่อชง นี่ก็เยอะมันซื้ออีกมันมันไปยามคืน คือของ ขอแต่ก้อนนี่หมูเนี่ย
เขาเห็นเห็นเขาเอาลงคลิปทหารเขา ว่าถือตีนมันว่าเช่นไรใจ ปลดก็มีเป็น
พี่เฮนะ
อืม
ชื่อเป็นกันนะ
แม่ลูกสาวก็ยืนเบิ้งคักแน่นะ
น้ำตาชื่อมันสองโน่แล้วลูกเป็นบ่นี่ บ่ ให้ในบ่ ฮะ
เจ็บโห
เจ้าเป็นไข้บ่ ฮะจมูกก็ย้อย โก้ยเยอะฮะอีพอมาแล้วก็ให้พร้อมสลากะ ให้ในมาลูก หืมน้ำตาย้อยพึกๆอยู่ เป็นไข้ทุกคนเลยหากเลยเป็นไข้บ่เลย อากาศเปลี่ยนแปลงดูเปลี่ยนแปลงน้ำมีทัด อืม เออเด้เคยมาเคยนี่ดิ ได้เลี้ยงเขาเจ้าก็ได้โหไม่แล้วลืนกันทุกคนเลย โอ้ยมีดบาดมือ ไปจอบโทรศัพท์วะ ไปหาว่าเห็นยังไม่รำกัน
กกไม้ที่เลย
ตัวไม่แดงนะ
ก็ไม่เอาไปนะปกติ
บอก
เอาให้เขาเอาได้
นั่นแห เป็นไฟหยาบ กระดูกกระเดียวมันพักแล้วนะ นี่กระดูกมันอันนี้นะ อันนี้ซีนกับกระดูกแน่หรือเต็มคู่น้อยนึงคอยนะ เคยทางซีได้ป่ะมันเชื่อกระชอบนี่ป่ะ นี่ ไปส่องเก้าให้ละ
ขี้ดินนี่มึงแน่
ขี้ดินขี้ดินนี่นะ ชิ้นชิ้นสี่มาละ นี่ก็ ตีสองแน่ สิบสี่โมงทุกคนเลย สิบสามโมงสิบสี่โมงนะเดี๋ยวถึงเมื่อบ้านก่อน แต่ว่าสิฮอดหรือบ่ หาลงพนักผลมาละน้ำหมดตกทำข้างทางไปจะเพื่อจัก เมื่อไร ฮะ เมื่อบ่ เฮาใต้ช่องน้อยนะ ทางเร็วเฮาก็ใต้ช่องน้อยทางเร็วมีนะ ฮะ ยิ้มงามดูดู ยิ้มงามเลยเลยยิ้มงามนะ ฮะ ยิ้มงามให้พ่อเบิ่งเลย เอามาคอนเทิร์นทุกคนเลยเดี๋ยวหาเลอะ เอาไว้ตู้เย็นก่อนแช่ตู้เย็นไว้เพื่อเขาแนวพามัน นี่จะเป็นชิ้นขามันตัวนี้ ชิ้นมันได้จะสดไปเลยแล้ว นี่ชิ้นสันมัน กินแล้วข้าวนะพ่อ
ยัง
ฮะ
ยังเรียนกิน
นะ เครื่องในมัน
เบิ่งงับเอา
หอยลาไว้
หนังมันดิ ไม่เอาเอาเด็ก
อันนี้จะไม่ตัดวันนี้นะ
ทันไหม
เอ้ยมีดก็มีดไหม
โอ้ชิ้นงามนะ
มาเอ๋ที่นี่ได้แม่
อืม
บอกเอ้ย มามามา จีน่าจีน่า
อันนี้เด้
รส
โอ้โห <coughs> มันดกตั้งห้าบ่อน
ดู ชิ้นชิ้นร้ายเลย
มันใหญ่เป็นตัดไป ที่เลย
ผัดกะเพรากินก็
เนี่ยก็เลือกเอาน้องขาวโน่นนะ
เงียบไปเลย ชุงมาละ สิพัดกินทุกคนเลย ผัดกะเพรา
ก็เตะนะมะ เหกตัวนั้นไปเลย
อ่ะผัดกะเพรากันเอาเวลาทุกคนเลย มันกินหมด พอดีพอดีเต็มจานหมดแล้ว
วีนมาขึ้นเชื่อ
หมดได้ไม่เชื่อได้ เอาแล้วชีสมาเลย
นะ
มีไหมครับป้า มีไหม
ค้างน้ำมันก่อนทุกคน พริก อันนี้ชื่อโหชิไข่กับกระเทียม เอาเนื้อลงแล้วทุกคนได้ ตอนใหญ่ๆของเราได้ ใบกะเพรา ผัดกะเพราหมูป่า จะกินแต่หึงละ น่าจะพอแล้ว ชุกแล้ว หอมใบกะเพราเว้ย มาทุกคนกินข้าว ผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูป่าของฟ้า ครั้งแรกของปีได้นะ จะได้กินไหม อืม นี่จะได้กินน้ำ ไม่กินเลยหมูตัวเนี้ยเนื้ออ่อนเนื้อนุ่ม
เพื่อบอกคัดแก่คนที่ผ่าน
หมูชื่อแฮเป็นนี่สีเนื้อนะ แล้ว
กินแล้ว